สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสาร ที่ถือเป็นเหตุการณ์ช็อกโลกเมื่อเกิดเหตุสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชินโซอาเบะ ของญี่ปุ่นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่ล่าสุดมีรายงานว่า ถึงแก่อสัญกรรมแล้ว สิ่งที่ผู้คนอยากทราบคือแรงจูงใจ ของการสังหารในครั้งนี้ที่ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมา ขณะนี้ทราบเพียงว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตทหารเรือและใช้อาวุธปืนแบบประดิษฐ์เอง ชินโซอาเบะคือผู้นำที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา อดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้มีแนวคิดส่วนตัวที่ต้องการให้ญี่ปุ่นแข็งแกร่งทางด้านการทหาร รวมถึงผงาดขึ้นเป็นผู้นำบนเวทีโลกอย่างไรก็ตามแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ และนี่ก็คือข่าวสารสาระน่ารู้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง TMN Chanel News ด้วยนะครับขอบคุณครับ